ครับ แต่งหน้าทาปากนานกว่านี้ครับโอ้โหและเป็นลักษณะแบบนี้สไตล์แบบนี้เลยครับดูภาพช้าครับคุณผู้ชมครับหมัดซ้ายโอ้โหเต็มกระโดงคางดีเหลือเกินครับหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับอันบุญหัวไม่รับไม่รับโอ้โหสามหมัดสี่หมัดครับเต็มเต็มคาราเบลครับ
นี่คือเหมือนกับยืนหลับแล้วนะครับอาการมวยไม่ได้แล้วครับกรรมการนี่ฮะเข้าไป ยุติแล้วก็ โบกมือ bye bye เลยครับ กรรมการวัชรินทร์รัชนิพนธ์ครับ
ความปลอดภัยสำคัญครับดูจาก อาการของอันบุญหัวครับไม่ตอบโต้ครับเนี่ยครับ คือ ยืนหลับอย่างที่หนุ่ยไดโนบอกครับโอ้ต้นๆครับแลกกันมันดีเหลือเกินครับอันบุญหัวเองก็ไม่ยอมแหละครับแต่ว่าเจ้าง้อครับ มีต่อยล่างแล้วก็ขึ้นบนครับแล้วก็หมัดซ้ายเนี่ยเต็มปากเต็มคำดีเหลือเกินครับเนี่ยครับเต็มกระโดงคางครับสองหมัดไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็พยายามจะต่อยลำตัวแต่ว่ากรรมการดูแล้วนะครับ
นี่ครับ ครับ โอ้
ว่าไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อไปได้ครับ
โอ้โหยังรักษาสถิติชนะน็อกยกแรกนะครับ
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 7 seconds in the first round, your referee has called a stop to this contest. Your winner by way of technical knockout, เจ้าเงาะ จิตเมืองนนท์